โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับรายการ Shiro Kung Talk ใน EP ที่2แล้วนะครับผมโอเค ก็ใน EP นี้เป็น EP ที่2กับ วันนี้ผมอยู่ผมมากับคุณป่าปื้มนะผมขอเสียงกับคุณป่าปื้มหน่อยครับผม สวัสดีครับผม <laughs> โอเคครับผมคุณป่าปื้ม
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับผม
ปลื้มครับผมอายุ17นะครับ
อ๋อโอเคครับผมนะปีนี้พี่ปื้มขึ้นมไหนแล้วครับผม
ไอ้สี่
อ๋อโอเคครับผม พี่ปื้มพี่ปื้มตอนแรกเนี่ยเริ่มแรกที่พี่ปื้มทำคลิปเนี่ยพี่ปื้มทำคลิปอะไรเหรอครับผม
เกี่ยวกับพวก ไม่เอ้ยวอซีดิ
อ๋อ
เกี่ยวกับพวกวอซีนี่แหละครับ
วอซีใช่ไหมครับผมแต่ก่อนพี่ปื้มชอบเล่นวอซีใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อโอเค แล้วหลังๆพี่ปื้มมาทำคลิปอะไรครับผม
แม่ครับ
อ๋อไม่ครับแล้วแรกๆเนี่ยพี่ปื้มมีคนติดตามเยอะไหม
แล้วก็ ไม่เยอะเลย
อ๋อไม่เยอะเลยใช่ไหมแล้วพี่ปื้มก็มาทำอะไรต่อครับผม
ใช่ เสร็จใช่ไหมแล้วก็ไป ทำคลิปเกี่ยวกับพุกมารีแล้วก็มา ปัจจุบันนี้เลยมาเป็น Roblox เลย
อ๋อโอเคผมอ๋อตอนที่ทำคลิปเกี่ยวกับมารีนี่ยอดวิวเป็นแสนใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้ ตอนนั้นพี่ปื้มงงไหมว่าอยู่ๆไหมยอดวิวมันพุ่งขึ้นมา
ก็งงอยู่นะ
อืมพอแบบคลิปมันปล่อยไปนานๆแล้วคนก็เขาเริ่มเข้ามาดูใช่ไหม
กี่วันวะประมาณ3 วันมั้งหมื่นขึ้น
โอ้ เยอะมาก
ไอ้ ยังโอ้โหแบบสะดุ้งอ่ะเฮ้ยทำไมคลิป หมื่นกว่าเหรอวะ
อืมใช่
ไปเรื่อยๆแสน
เออแล้วพี่ปื้มก็มา
ง งงเลยอ่ะ
live stream Roblox ใช่ไหม
นะครับผม
เออเอา map แรกก่อนเลย map แรกที่พี่ปื้ม live stream เนี่ย
แรกที่ stream
ใช่ครับผม
แบบแรกอันนั้นก็ลืมอ่ะ
อ๋อลืม
ต้องไปดูอ่ะ
งั้นเอาเป็น Blox Fruits ละกันเนาะนะครับผมหลักๆแล้ว
ใช่
Blox Fruits ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วพี่ปื้มเนี่ยคิดยังไงกับไอ้พวกที่แบบชอบแบบ <laughs> ป่วน live stream ใน Blox Fruits เนี่ย
อ๋อก็ ไม่มีอะไรทำก็เลยลองไปแกล้งดูไง ว่า
อ๋อ
คลิปมันจะดีหรือเปล่าประมาณนี้
อ๋อครับผมแล้วพี่ปื้มเคยโดนป่วน live stream ไหม
โดนตอนนี้ปัจจุบันนี้ยังโดนเลย
โดนนะครับใครป่วนพี่ปื้มอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
อ๋อ
FC มาป่วนเล่นๆเราก็ ไม่ได้ด่าเลยหรอก
อ๋อแล้วเกิดแบบคนแบบไม่รู้จักเงี้ยมาป่วน
ปล่อยให้เขาป่วนไปแค่นั้นแหละ
อ๋อ แล้วพี่ปื้มเนี่ยตอนแรกที่ live stream Blox Fruits เนี่ยคนดูเยอะไหม
ประมาณตอนแรกใช่ปะประมาณ10 คนแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ก็เล่นๆมาก็คนดูเยอะเองก็ต้องพยายามทำคลิปให้ดีๆแค่นั้นแหละ
อ๋อใช่ครับผม แล้วพี่ปื้มเนี่ยตอนแรกพี่ปื้มที่ live stream Blox Fruits เนี่ยตอนพี่ปื้มฟาร์มเวลใช่ไหม อ๋อ แล้วพี่ปื้มเนี่ยเคยแบบไปล่าค่าหัวบ้างไหม
ก็เคยอยู่นะแบบ ไม่ได้ไลฟ์นะก็ไปค่าหัวแบบ
อ๋อโอเคครับผม
ตอนไม่ได้ไลฟ์ประมาณเนี้ย
แล้วพี่ปื้มก็เปลี่ยนมาเป็น RPG Simulator ใช่ไหมครับผม
นะครับ
อ๋อพี่ปื้มเนี่ย
ก็หาของ
เออว่าไงครับผม
อ่า
เออพี่ปื้มตอนที่ไลฟ์ RPG Simulator เนี่ยมันคนดูก็เริ่มเยอะใช่ไหมตอนนั้น
ไอประมาณ30ขึ้น40ขึ้นเลย
โอ้ตอนนั้น RPG Simulator
เพราะ
มันฮิตมากใช่ไหม
ใช่ครับมันฮิตมากเลย
อ๋อ แล้วพี่ปื้มก็เห็นมี Live Fishing Simulator ใช่ไหม
<laughs> ก็ลองไปเล่นดูก็คนดูก็เพิ่มอยู่นิดหนึ่ง
อ๋อ ก็เห็นมีน้องชิว่าเข้าไปช่วยด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ ช่วยหาเบ็ดละวา
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่ผมเห็นพี่ปื้มโดน เบคบอยเนี่ยมาป่วน live stream ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่โดนยังงงเลยเอ้ยใครวะ <laughs> แล้วมันดูชื่อแล้วหันมาดูชื่ออ้าว พี่เบคบอยนี่หว่า
อืมใช่แล้วคือแบบตอนนั้นพี่เบคบอยเขามาทำคลิป
นะ สะดุ้งเลย
ใช่ไหมทำคลิปใส่เจ้าเลยป่วนไลฟ์
ใช่ งงเลย
<laughs> ตอนนั้นผมที่ผมดูคลิปพี่เบคบอยอะก็เห็นที่พี่ปื้มอ่ะ <laughs> งงเลยอ่ะพี่ปื้มบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
งงเลยอ่ะงงปึ๊บ
อ๋อแล้ว โลโก้ช่องพี่ปื้มเนี่ยเป็นโลโก้ที่แบบออกแบบเองใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ตอนแรกเป็นโลโก้หมาป่าก่อนแล้วก็1,000 sub ปุ๊บก็เปลี่ยนมาเป็นโลโก้นี้เลยนะครับ
อ๋อเท่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับผม
เดี๋ยวถ้าประมาณ3,000 sub น่าจะเปลี่ยนอีก
อ๋อ
นะต้องดูก่อน
พี่ปื้มอยู่จังหวัดอะไรครับผม
จังหวัดกาญครับผม
อ๋อพี่ปื้มเคยแบบเคยท้อไหมกับการทำคลิป
เคยนะแบบ คนดูน้อยอ่ะประมาณเนี้ยก็ท้อ
อ๋อแต่พี่ปื้มก็ยังสู้อยู่เสมอใช่ไหมครับผม
ตลอดเลย
อ๋อครับผม เออพี่ปื้มเนี่ย <laughs> ในชีวิตจริงพี่ปื้มสูงเท่าไหร่ครับผม
ประมาณ175มั้ง
อ๋อ175โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย
ยังไม่ ใช่
อืมพี่ปื้มเนี่ยพี่ปื้มเคยแบบ เคยไอ้นี่ไหมแบบ <laughs> เคยแบบไอ้หน้าเคยแบบมีคน donate ให้แบบเยอะเยอะไหม
อ่ะ ถ้าสูงสุดใช่ป่ะก็1,100
โอ้ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ถ้ารวมๆกันก็ประมาณ3,000 4,000เนี่ยแหละ
โอ้เยอะนะเนี่ย โอเคพี่ปื้มสนิทกับคุณ JPK มากไหม
มากมากเลย รักเลยไอ้รักเลยคนเนี้ยรักสองคนเลยเนี่ยเออ
อ๋อ อ๋อโอเคครับผม ผมด้วยใช่ไหม
ไอ้ใช่ก็สองคนเนี่ยรักสองคนไง
อ๋อ อ๋อโอเคครับผม เออ ตอนแรกที่พี่ปื้มเจอคุณ JPK ตอนนั้นไปเจอได้ยังไงครับผม
ก็เขียนตอนแรกจะไปป่วนน่ะป่วน stream เหมือนเดิมแหละก็ เห็นเห็นเจเห็นเจพูดดีไงเออไม่เอาดีกว่าเว้ย <laughs> ไม่ป่วน <laughs> ก็เลย
อ๋อ
ทำความรู้จักก็ไปเรื่อย
เห็นคุณ JPK เขาแบบเขาพูดจาดีไม่กวนตีนใช่ไหม
ๆไปเลยไม่เอาดีกว่า
อ๋อ
เห็นแล้วมันยังไงไม่รู้
อ๋อ แล้วคุณ JPK เขาก็มาดู
ตอนนั้น
live stream คุณพี่ปื้มใช่ไหม
ใช่ ก็ตอนนั้นก็เห็นเจทำยังไม่เป็นเลยพวก YouTube เลยสอนเจให้ว่า ทำให้ยังไง ไอแบบ ไม่ delay อะไอ stream อะ
อ๋อ
เลยสอนเจ
เพราะเพราะตอนนั้น stream คุณ JPK เขาแบบ delay อยู่ใช่ไหม
ใช่ delay เยอะมาก ก็เลยเข้ามา
อ๋อ
สอน
อ๋อเลยไปแลกเปลี่ยนความรู้กันอ๋อ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่พี่ปื้มไปขอวอลแคนกับคุณ JPK ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จำได้
แล้วตอนนั้นใครใครชนะจำไม่ได้แล้วผมไม่อยู่ในเหตุการณ์
อันนี้ก็ ใครชนะวะ
อ๋อจำไม่ได้ใช่ไหมอันนี้
ใช่เพราะมันนานมากเลย
อ๋อปกติแล้วพี่ปื้มเป็นคนยังไงครับผม
ตอนนั้น ยังไง
แบบตอน
ก็
stream อะครับเป็นพี่ปื้มเป็นคนยังไงครับผม
ร่าเริงก็ไม่ได้หัวเราะหรอกถ้าเห็นในคลิปก็มันคือการแสดงแค่นั้นแหละ
อ๋อมันคือการแสดงอ๋อ
ใช่
คือแบบจะพยายามให้คนดูเขามีความสุขใช่ไหม
แบบกวนตีนดีก็เฮฮาปาร์ตี้ก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อครับผม ตอนนั้นพี่ปื้มก็พาแบบพาตีเจ้าเลยกับหนวดดำเหมือนกันใช่ไหม
นะครับก็ เยอะแยะมีแจกของอะไรเยอะแยะสารพัดนะครับ
อ๋อครับผมก็ <laughs> พี่ปื้มเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับผม
นะครับ
อ๋อปกติแล้วพี่ปื้มเป็นคนพูดจาดีใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคครับผมก็ <laughs> พี่ปื้มก็
โอเคครับ
เป็น แบบอย่างที่ดีกับให้คนที่เขาเริ่มทำ Roblox เหมือนกันเนาะนะครับผมนะ
สู้ๆแล้วกันนะครับคนที่ทำ YouTube ใหม่นะครับก็สู้ๆขอให้
โอเคครับผมก็นี่ครับผมพี่ปื้มเป็นกำลังใจให้เนาะนะครับผมนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> มีเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปต่อไปอยากให้สัมภาษณ์ใครก็บอกได้เลยนะครับผมนะก็คลิปไอ Shiro Kung Talk เนี่ยที่ผมสัมภาษณ์เนี่ยก็จะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็ดูกันสดๆกันไปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมนะอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมพี่เปิ้มโอเคขอบคุณครับผม
โอเคครับ
โอเคครับผม
คอมเมนต์กันเลย
บ๊ายบายครับผม
โอเคเจอกันบ๊ายบายครับ